เป็นไงบ้างบังประเดิมหนึ่งแต้มอย่างเป็นทางการรู้สึกอะไรบ้างครับ
ก็ถ้าถามในหนึ่งแต้มแมตช์เกมเยือนนะครับ ก็ถือว่าก็โอเคในในหนึ่งแต้มแรกของเราในการที่พวกเราได้ปรับเปลี่ยนในหลาย ๆตำแหน่งตัวหลักของเราที่ที่ขาดหายไปกับตัวที่ที่เรามาทดแทนนะครับ แน่นอนว่าโอเคหนึ่งแต้มต้องให้เครดิตน้อง ๆ ทุกคนนะครับที่ที่ช่วยกัน แต่เรายังมีการบ้านที่เราต้องทำอีกเยอะครับผม
พูดถึงลูกเกมวันนี้หน่อยครับบัง
ก็ ถือว่าเป็นเอ่อเป็นเกมที่ที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับของทั้งสองทีม ในส่วนของยะลาเราเองก็จะมีช่วงที่ที่ดี แล้วก็ช่วงเวลาที่ที่อาจจะเราต้องไปปรับปรุงเพิ่มเติมแล้วก็สิ่งที่ที่ได้เจอในวันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นหลาย ๆ อย่างที่เราจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาให้ทีมดีขึ้นไปครับผม
หนึ่งแต้มนี้พูดอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับผม
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอล เอฟ ซี ยะลาทุกท่านนะครับที่ที่เดินทางทั้งคนที่เดินทางมาแล้วก็คนที่ติดตามผ่านการถ่ายทอดสดนะครับก็ขอบคุณมากๆแรงแรงเชียร์แรงกำลังใจของทุกคนนะครับเป็นส่วนสำคัญที่กระตุ้นให้นักฟุตบอลของเรามุ่งมั่นและพยายามทำงานหนักเพื่อ ความสุขของแฟนบอลชาวยะลานะครับแน่นอนพวกเรารู้ว่าหนึ่งแต้มนี้ยังพวกเรายังสามารถได้มากกว่านี้เราจะไปทำงานให้หนักขึ้นครับเพื่อเป้าหมายของเราคือสามแต้มให้ได้ทุกๆแมตช์ที่พวกเราเล่นครับผมเพื่อ ความสุขของ เอฟ ซี ยะลาทุกคนครับผม